อยู่กับตัวเองสบายสบาย อยู่ด้วยความตั้งมั่น อยู่ด้วยความสงบ หา safe zone ให้ตัวเอง หาที่อยู่ ที่จะทำให้เราสบายใจได้ ทำให้จิตใจเราสงบตั้งมั่นขึ้นมาได้ safe zone ที่ดีก็คือตัวเองนั่นแหละ ลมหายใจตัวเอง ร่างกายจิตใจของตัวเองนั่นแหละ กลับมาดูตรงนี้ กลับมาดูตัวเอง กลับมาดูลมหายใจ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ รู้เท่าทัน เข้าออก เข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สบายสบาย ไม่ต้องไปบังคับ ถ้าเราอยู่กับตัวเองได้ 5 นาที 10 นาที แค่นี้ก็มีความสุขแล้วแต่ละวัน